หัวข้อเรื่องการอ้างความรับผิดชอบกระผมจะนำมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างวิปัสสนาญาณนั่นก็คือหัวข้อเรื่องของการประกาศพระพุทธศาสนาซึ่งกระผมมี keyword ที่สำคัญจะนำมาชี้ให้ทุกท่านเห็นว่า เรื่องของการกำหนดพิกัดแล้วก็คัดสำเนาแล้วก็เอามาอ้างนั้นเป็นคำศัพท์ที่มีปรากฏชัดเกี่ยวกับเรื่องของมัลติมีเดียขอรับ กระผมจะนำมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดพิกัดนั่นก็คือหัวข้อเรื่องของอนิจจัง แล้วก็นำมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของการคัดสำเนานั่นก็คือเอาพยัญชนะของทุกขังมาเล่า จนกระทั่งมีเรื่องราวของการเอาพระพุทธศาสนามาอ้างเพื่อมองให้เห็นจุดหมายปลายทางในพยัญชนะของอนัตตาซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเรื่องข้อความของวิปัสสนากรรมฐานควบคู่กับการสร้างวิปัสสนาญาณชั้นสูงนั่นก็คือเรื่องของนิพพิทาวิราคาและก็นิโรธา เป็นหัวใจสำคัญในการประกาศพระพุทธศาสนาควบคู่กับความสำคัญในการสร้างสมถกรรมฐานให้ปรากฏเกิดขึ้นมา นั่นก็คือหัวข้อเรื่องของสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปโป แล้วก็หัวข้อเรื่องของสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตและสัมมาอาชีโว จนกระทั่งในท้ายที่สุดมีเรื่องของสัมมาวายโมสัมมาสติและสัมมาสมาธิ เป็นหัวข้อสำคัญของสมถกรรมฐานซึ่งกระผมได้นำมาอ้างว่าเป็นการประกาศพระศาสนา โดยที่ความสำคัญในพยัญชนะของอนัตตา ถ้าอ้างกันโดยตำราที่แปลกันว่าไม่ใช่ตัวตน แต่ตามความเห็นโดยส่วนตัวของกระผมขออนุญาตทำความเข้าใจว่าความหมายของพยัญชนะอนัตตานั้นสามารถจะทำความเข้าใจได้ว่านี้เรียกว่าเป็นเรื่องของตาธาตุ ถ้าทำเป็นคำกริยาอาขยาตก็คือคำศัพท์ว่าตาติตรงกับภาษาบาลีว่าปานเน มีความหมายเป็นภาษาไทยว่ารักษาคุ้มครองป้องกัน ตรงกับคำ infinitive ในภาษาอังกฤษก็คือ to guard หรือว่า to protect ส่วนพยัญชนะของอัตที่ตรงนี้ก็เป็นธาตุอีกเหมือนกันนะครับ สามารถจะทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าอะตติตรงกับคำศัพท์ในภาษาบาลีก็คือสาตัจจะคมเน สามารถแปลเป็นไทยได้ว่าไปถึงบ่อยๆเนืองๆหรือว่าเป็นเรื่องของความบากบั่นภาคเพียร ตรงกับคำ infinitive ในภาษาอังกฤษก็คือ to always reach หรือคำว่า persevere แล้วท้ายที่สุดในพยัญชนะของอันที่ตรงนี้คืออันธาตุ สามารถทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าอนัตติตรงกับคำศัพท์ว่าปานเนครับผม จะมีความหมายคล้ายกันกับพยัญชนะของปาละเนที่ตรงนี้ แต่ว่าอันธาตุที่ตรงนี้มีความหมายตรงกับคำศัพท์ในภาษาไทยว่าการหายใจหรือว่า to breathe เพราะฉะนั้นความหมายรวมของพยัญชนะอนัตตาที่ตรงนี้กระผมจึงมีความเห็นว่าหมายถึงเรื่องของการรักษาความภาคเพียรให้สติสัมปชัญญะเฝ้าดูการหายใจให้ได้อย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา อีกทั้งสามารถจะนำมาเปรียบเทียบได้กับพยัญชนะของอนิจจังที่ตรงนี้ว่า ความเข้าใจโดยพยัญชนะของอนิจจังก็คือเรื่องของนิคหิตปัจจัยอันสื่อความหมายถึงเรื่องของทุติยาวิภัตติหรือว่ากรรมการกะ สามารถจะแปลเป็นไทยได้ว่าหมายถึงเรื่องกรรมของกิริยาหรือว่า object ตรงกับคำศัพท์ในภาษาบาลีก็คืออุปโยคัง ส่วนพยัญชนะของอิจจะที่ตรงนี้ตรงกับคำศัพท์ในภาษาบาลีก็คืออิติ ซึ่งอิธาตุในที่นี้ก็คือเรื่องของคำกริยาอาขยาตว่าอิติ ตรงกับคำศัพท์ในภาษาบาลีก็คือคติยังหรือว่าอัจฉายเนซึ่งมีความหมายตรงกับภาษาไทยว่าการไปหรือว่า to go หรือสามารถจะแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าอ่านท่องศึกษาหรือว่า to study ส่วนความหมายของอันที่ตรงนี้คือเรื่องของอันธาตุ สามารถทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าอนัตติ ตรงกับคำศัพท์ปานเนที่แปลว่าเรื่องของการหายใจหรือว่า to breathe เพราะฉะนั้นความหมายของอนิจจังที่ตรงนี้โดยส่วนตัวของกระผมแล้วจึงหมายถึงว่าเขาถูกให้ไปหาการหายใจ ตรงกับคำศัพท์ว่าคติยังหรือว่าเขาถูกให้ศึกษาเรื่องการหายใจตามความหมายของอัจฉายเน เพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดที่กระผมหยิบยกเรื่องของการกำหนดพิกัดแล้วก็คัดสำเนาแล้วก็เอามาอ้างที่ตรงนี้ ความหมายของทุกขังที่จะต้องมีการคลายกำหนัด จึงได้มาปรากฏชัดว่าเรื่องราวของการคัดสำเนาที่ในอนาคตนั้นย่อมประจักษ์แจ้งได้ด้วยความยากลำบาก คือความหมายของพยัญชนะของทุกขังครับ ความประจักษ์แจ้งได้ด้วยความยากลำบากก็คือเรื่องศีล3ข้อในอริยมรรคองค์8อันประกอบไปด้วยสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตและสัมมาอาชีโว ซึ่งจะต้องสืบต่อมาจากปัจจุบันนั่นก็คือหัวข้อเรื่องของ สัมมาวายโมสัมมาสติและสัมมาสมาธิ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของอดีตเหตุที่ตรงนี้จึงเป็นหัวข้อเรื่องของสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปโปซึ่งจะต้องมีการเบื่อหน่ายในพยัญชนะของอนิจจังที่แปลว่าเขาถูกให้ไปหาการหายใจ หรือว่าเขาถูกให้ศึกษาเรื่องการหายใจ เป็นหัวข้อเรื่องของความเบื่อหน่ายที่กระผมได้นำมาใช้อ้างเพื่อประกาศพระพุทธศาสนาภายใต้ keyword ที่สำคัญก็คือเรื่องของการกำหนดพิกัดแล้วก็คัดสำเนาแล้วก็เอามาอ้าง เพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสมองเห็นภาพว่าการประกาศพระพุทธศาสนาที่มีสาเหตุเกิดขึ้นมาจากพระสัพพัญญุตญาณขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เราจะสร้างให้พระสัทธรรมนั้นติดลบเกิดการนินทา หรือว่าเราจะอ้างการประกาศความรับผิดชอบนำพระพุทธศาสนาออกมา ให้เกิดการสรรเสริญหรือว่าปสำสา ตามแนวทางของพยัญชนะที่มีข้อแตกต่างปรากฏเกิดขึ้นมาในภาษาอังกฤษ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการอ้างความรับผิดชอบที่กระผมต้องขออนุญาตนำมาบอกตามแนวทางของการสร้างวิปัสสนาญาณ คือหนทางของการกำหนดพิกัดแล้วก็คัดสำเนาแล้วก็เอามาอ้างตามแนวทางขั้นตอน 1 2 3 สำหรับการประกาศพระพุทธศาสนาด้วยระบบมัลติมีเดีย ทั้งหมดนี้ทุกท่านมีสิทธิ์สร้างวิปัสสนาญาณเพื่อให้เกิดการอ้างความรับผิดชอบด้วยตัวของท่านเอง เป็นประสบการณ์ที่กระผมนำมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นตามความเข้าใจส่วนตัวขอรับกระผม